ทางนี้ร้อยคันนะครับแล้วก็มาใหม่อีก เจ็ดแปดคันนะครับแล้วก็รถพ่วงอีก เป็นสิบคันนะครับผม นี่ครับเปอร์เซ็นต์แปลงอยู่ที่ สามสิบเอ็ด จุดสามศูนย์ นะครับราคาสองบาทห้าสิบห้าครับราคาเต็มนะครับผม กะยอดเงินของเพิ่นได้เมื่อวานนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าสิบหก บาทนะ ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พบกับผมนะครับ M U I Channel คือเก่าเหมือนเดิมนะครับผม ครับสำหรับมื้อนี้ครับเรายังอยู่ที่ แปลงมันสำปะหลังนะครับแปลงเก่านะครับผม ที่เฮามาแก่เมื่อวานนะครับ วันนี้ก็คือเก่านะครับ ขึ้นค้นนะครับไปขายนะครับ กับมันอายุหนึ่งปีนะครับผมนี่ครับเบิ่งหัวมันเบิ่งครับ กหลังจากนะครับ ที่ช่วงเสาร์นะครับ ช่วงเสาร์ก็เป็นอีแตนอีกคันหนึ่งนะครับที่มาใส่ไปก่อนผมนะครับผมเป็นแถวที่สองนะครับผม ก็เมื่อเสาร์ก็ยัดไปเพิ่งออกไปบาง ใดๆนะครับ ก็ยัดไปพอสมควรนะครับ กับมันอายุหนึ่งปีนะครับผม สำหรับนะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับ จะ ได้คิวที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับผม สรุปว่าได้เทนะครับเท เพราะว่าโรงแป้งปิดคิวนะครับปิดคิวอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบนะครับผม คิวผมหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับได้เทพอดีนะครับช่วง สามทุ่มนะครับผม กะ เมื่อวานคลิปเมื่อวานพอมีเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับมาให้ชมนะครับผม สำหรับมื้อนี้ครับผมนี่ครับ ตอนนี้รถเฮากำลังยำทางอยู่นะครับคนงานเพิ่นพัก พักเที่ยงนะครับผม ช่วงเที่ยงเที่ยงนะครับ สำหรับมื้อวานนะครับผม ที่ แก่ไปนะครับ ก็ได้อยู่ ห้าพันนะครับ ห้าพันสองร้อยแปดสิบกิโลนะครับผม แก่ไปลงแปลงนะครับราคาเต็มนะครับแปลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่สองบาทห้าสิบห้าสตางค์นะครับ สำหรับเที่ยวที่แกไปเมื่อวานนะครับได้แปลงอยู่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด นะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาอยู่สองบาทสามสิบสี่สตางค์นะครับ เมื่อวานเป็นเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับสี่ร้อยบาทนะครับ สุด อยู่ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ สาเหตุนะครับสาเหตุ สาเหตุที่บ่ได้แปลงนะครับก็เนื่องจากนะครับ เนื่องจากเอามันนะครับเอามันระยองสิบเอ็ดนะครับใส่ก่อนนะครับก็เลยเฮ็ดให้ อยู่ทางใต้นะครับอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็ ซุ่มที่ระยองสิบเอ็ดนะครับซุ่มหัวยาวๆกับมาเสียบหลักบองนะครับ ซึ่งพนักงานเพิ่นบ่ได้ถอดหลักบองนะครับไปวัดนะครับเพิ่นเอาแต่ ซุ่มอยู่ข้างเทิงนะครับที่เป็นมัน ลูกผสมนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้ ได้เปอร์เซ็นต์แปลงบ่ดีนะครับบ่ดีเท่าที่ควรนะครับผม ครับมื้อนี้ก็มายัดช่วงบ่ายนะครับ เอาไปลงแปลงบ่ได้ขายแน่นอนครับมื้อนี้ก็น่าจะเป็น ไปจอดต่อ ช่วงเช้าแล้วครับมื้ออื่นนะครับ ครับ กับมันอายุหนึ่งปีนะครับช่วงฝั่งนี้น่าจะเป็นแขกดำนะครับกับมันลูกผสมนะครับที่เพิ่นเอามานะครับ ผมบ่แน่ใจนะครับว่าซื้ออย่างนะครับ มื้อนี้ก็คือเก่านะครับ หาคนหกคนกับผมนะครับโซเฟอร์นะครับ ก็เตรียมตอนใดก็ไปตอนนั้นนะครับลงแปลงครับ ครับสวัสดีนะครับสวัสดีอีกรอบนะครับตอนสายๆนะครับ วันที่นะครับยี่สิบ มีนาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ที่โรงแป้งชาวดีสานนะครับอำเภอกุมภวาปีนะครับผม นี่ครับ หลังจากที่มือว่านนะครับผม เอาได้ขึ้นมั่นนะครับรอบบ่ายนะครับเรา ผมได้เอารถมาถึงโรงแป้งนะครับกะค่ำนะครับประมาณสี่โมงกว่านะครับเกือบห้าโมงนะครับ กะช่วงแรงนะครับบรรยากาศคึกคักนะครับอีแตนนะครับ กะตอนนี้นะครับตอนนี้ ผมอยู่แถวที่ อยู่ขั้นที่ สี่สิบห้านะครับเวลาก็ประมาณเก้าโมงกว่านะครับ นี่ครับจะขึ้นเทนะครับผม กะศูนย์รวมนะครับศูนย์รวมรถอีแตนนะครับหลายๆรุ่นนะครับ กะตอนนี้กะ มีอยู่ ฝั่งนี้ร้อยคันนะครับเดี๋ยวก็มาใหม่อีก เจ็ดแปดคันนะครับแล้วก็รถพ่วงอีก เป็นสิบคันนะครับผม นี่ครับ หลังจากที่แถวแรกนะครับแถวแรกเข้ามาเมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนนี่เข้า ใส่นะครับผิดแผนนะครับคือใส่มันระยองสิบเอ็ดนะครับไว้ข้างล่างนะครับเฮ็ดให้ได้เปอร์เซ็นต์แปลงนะครับอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับก็เฮ็ดให้ราคาบอดีทำใดนะครับราคาอยู่สองบาทสามสิบกว่าบาทนะครับ สามสิบสองบาทสามสิบสตางค์นะครับผม การเมื่อนี้นะครับเมื่อนี้เปลี่ยนแผนนะครับ เปลี่ยนแผนนะครับเอาเป็น มั่นที่คิดว่าได้แปลงนะครับขึ้น ปกทึ่งนะครับกะบองมาเต็มทีนะครับ กะน่าจะหลายกว่าแถวแรกนะครับที่เฮายัดมานะครับ แถวแรกเฮายัดมาหาพันสองร้อยแปดสิบกิโลนะครับ กะนี่ครับยัดมาเต็มที่นะครับนี่ครับ อันนี้บรรยากาศนะครับโรงแป้งนะครับ ร้อยกว่าคันนะครับเช้านี้ครับ นี่ครับ ก็เริ่มทยอยทยอยขึ้นไปนะครับทยอยขึ้นไปแล้วก็ลงมาเนี่ยนะครับ แล้วผมจะให้เบิ้งนะครับเบิ้ง ดินแรกนะครับที่ แกมานะครับของเที่ยวแรกขั้นแรกนะครับอีแตนที่ไปใส่น้ำกันนะครับว่าเพิ่นได้เท่าใดนะครับผม ก็ ครับผม ถึงเมื่อวานนะครับเพิ่นออกมารอบเสาร์นะครับเพิ่นที่ช่วงค่ำนะครับ นะครับ ที่เพิ่นแกมาเมื่อวานนะครับ ห้าพัน นะครับสี่ร้อยสิบกิโลนะครับเปอร์เซ็นต์แปลงอยู่ที่ สามสิบเอ็ด จุดสามศูนย์ นะครับราคาสองบาทห้าสิบห้าครับราคาเต็มนะครับผม กะยอดเงินของเพิ่นได้เมื่อวานนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าสิบหก บาทนะครับ กะ ถือว่าผ่านนะครับที่เอามันแปลงไว้ข้างเทิงนะครับผม ก็ถือว่าเป็นวิธีนะครับวิธีที่ ดีนะครับ กะราคาก็ต่างกันหลายสตางค์อยู่นะครับผม นี่ครับเอามันแป้งนะครับ ก็เป็น ระยองสิบเอ็ดนะครับผมที่ เปอร์เซ็นต์แป้งยัง เชื่อใจได้นะครับผมเป็นเทิงนะครับ สามสิบเอ็ดนะครับเปอร์เซ็นต์นะครับผม นะครับก็ต้องมาเบิ่งครับว่าแถวนี้ครับ แถวนี้เฮาสิได้จักตันนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์แป้ง เฮาสิได้เท่าใดนะครับ ก็ ราคาณวันที่นะครับยี่สิบ มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ราคานะครับ สองจุดห้าห้า นะครับสองบาทห้าสิบห้าสตางค์นะครับผม ก็เปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาก็อยู่ที่สองบาทสิบห้าสตางค์นะครับผม อยู่ที่โรงแป้งเชาดีสารนะครับอำเภอกุมภวาปีนะครับผม นี่ครับรับมือนี้ครับมันค่อนข้าง บ่หลายทำมือว่านนะครับ ช่วงเสาร์นะครับมือว่านนี้ก็ หลายกว่านี้นะครับผมวันนี้ก็แบบลดลง ว่าหลายปานใดนะครับในช่วงเสาร์นะครับผม นี่ครับ ก็ที่เห็นหลายนี่ก็คืออีแตนนะครับที่ มีความเชื่อมั่นนะครับเชื่อมั่นว่า มั่นเจ้าของนะครับแล้วก็หวังนะครับหวังว่ามั่นเจ้าของนะครับสิได้เปอร์เซ็นต์แปลงนะครับแล้วก็ได้ราคานะครับ นี่ครับคือแถวนี้ถ่าตั้งแต่เมื่อวานนะครับ นี่ครับผม นี่เป็นศาลานะครับฮ้อนๆ สำหรับคลิปนี้ครับ M-u-i Channel ครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ